กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมงานประดิษฐ์สนุกๆนะคะ จะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อเด็กๆได้รับถุงชุดอุปกรณ์งาน On Hand นะคะ งานประดิษฐ์แม่ไก่กระตากแล้วนะคะ วันนี้ครูออยก็จะมาชวนเด็กๆทำงานประดิษฐ์แม่ไก่กระตากออกไข่นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจอุปกรณ์ในถุงชุดงาน On Hand ของเรากันเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อเราแกะถุงชุดอุปกรณ์งานประดิษฐ์ On Hand ออกมานะคะ เด็กๆก็จะมี ตัวไก่นะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปีกไก่ค่ะ2อัน มีอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ หงอนไก่นะคะ สามเหลี่ยมนี้ก็คือปากไก่ค่ะ แล้วก็มีกระดาษสีเหลือง2แผ่น กระดาษเป็นฝอยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็คือกาวค่ะ แล้วก็ปากกาเมจิกนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเราจะหยิบส่วนตัวไก่มานะคะ แล้วเราก็จะติด อะไรคะเด็กๆหงอนไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาวค่ะ หงอนไก่อยู่ส่วนไหนนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ส่วนด้านบนนะคะครูออยก็จะทากาวด้านบนค่ะ แล้วก็ติดหงอนไก่ไปแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไป เราก็จะติดอะไรคะ ปากไก่นะคะ เด็กๆก็ประมาณเอาว่าเอ๊ะปากไก่จะอยู่ตรงไหนดีนะ โอเคค่ะ ต่อไป เราก็จะติดปีกไก่ทั้งสองข้างค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะ ส่วนอะไรของไก่ที่หายไปคะเด็กๆตอบครูไอสิคะ ตาไก่นั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะต้องวาดเองนะคะ วาดตาไก่เด็กๆตกแต่งเองเลย เด็กๆอยากได้แบบไหนนะคะ ตามจินตนาการค่ะ ตาไก่ของครูไอก็เสร็จแล้ว ส่วนของตัวไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไป เราก็จะหยิบกระดาษสีน้ำตาลนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะพับค่ะตามรอยจะมีรอยตรงนี้นะคะ เด็กๆเราจะทำส่วนของที่ใส่ไข่ของแม่ไก่นั่นเองค่ะ พับทั้งสี่ด้านนะคะ ถ้าขั้นตอนนี้เด็กทำไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ เราจะประกอบ จานแบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆแล้วเราก็จะทากาว ด้านนี้นะคะเพื่อที่เราจะเอาตัวของแม่ไก่ติดลงไปเด็กๆทากาวนะคะ ด้านในของจานนี้ค่ะ เราก็จะติดลงไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆจากนั้นเราก็จะเอากระดาษที่เป็นฝอยๆแบบนี้นะคะใส่ลงไป ด้านในนี้โอเค กระดาษสีเหลือง2แผ่นนี้ เราจะทำเป็นไข่นะคะเด็กๆโดยที่เราจะขยำกระดาษเป็นรูปวงกลมค่ะเด็กๆเด็กๆทำเลยนะคะขยำกระดาษค่ะเป็นรูปวงกลม ทำเป็นไข่สมมุติว่าเป็นไข่ หรือว่าใครจะเอาไข่จริงๆมาใส่ก็ได้นะคะ ขยำทั้งสองแผ่นเลยค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆทำผลงานประดิษฐ์แม่ไก่ออกไข่เสร็จพร้อมๆกับครูออยไหมคะถ้าใครเสร็จแล้วครูออยยกนิ้วให้เลยค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะครูออยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือเด็กๆในการทำกิจกรรมของครูออยในทุกๆคลิปค่ะแล้วขอชื่นชมเด็กๆนะคะที่เข้าเรียนคลิปวิดีโอ วิชาศูนย์การเรียนรู้ของครูออยครบทุกคลิปเลยค่ะและเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเราจะกลับมาพบกันในห้องเพลินเรียนรู้แห่งนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะก่อนจบกันไปวันนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองส่งมาให้ครูออยดูด้วยนะคะฝากมาทางช่องทางไลน์ครูประจำชั้นได้เลยค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ